Honda City เข้าใหม่เพื่อนๆนะครับ เป็น 1.5 V พัทคันนี้ได้เป็นปี 2016 จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 นะครับ ได้นานสูงสุด 6 ปี ดูหน้าห้องเครื่องกันอย่างกิ๊บแบบคันนี้รถบ้านด้วย นะครับ นะตัว V พัทนะ อันนี้คือป้ายสคบนะ ชัดเจน นะครับพวงมาลัย multifunction จอกลางแอร์ดิจิตอลครบ ใครเอาอยู่หาไว้ใช้รีบเลย ดูหน้าห้องเครื่องกัน นะครับ หาลูกก่อน นี่ฮะ แห้งๆ กิ๊บๆสดๆเลยนะครับ ใครเอามาเอาไปนะครับ200,000 กว่าบาท นะครับ ดูท้ายนิดนึงครับ ท้ายกริบๆนะครับ แบบนี้เลย นะสนใจติดต่อมา ย้ำนะครับ เบอร์โทร 091-027-2415 เท่านั้นครับ โทรมาได้เลยด่วนๆครับ